ต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบกับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้การประเมินผลการปฏิบัติกำหนดให้มีตัวชี้วัดการประเมินสมรรถนะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ หรือ พี พี การเปลี่ยนแปลงเพื่อยกระดับสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ กลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการอบรมในวันนี้ประกอบราชการ สี่จุดศูนย์ พี คิว เอ สี่จุดศูนย์ หน่วยงานละสองคน วันนี้ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์กิตินัทพนมฤทธิ์ซึ่งเป็นผู้ให้ความอนุเคราะห์มาเป็นวิทยากร บัดนี้ได้เวลาสมควร
เป็นประธานในที่เปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐสู่นี้ การบริหารจัดการภาครัฐในปัจจุบันจำเป็นต้องมีการปรับตัวให้ทันทางสังคม เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ โปร่งใสและตรวจสอบได้ โครงการนี้ถือเป็นความก้าวสำคัญเกี่ยวข้องในการจัดอบรม และผู้เข้าการอบรมทุกท่าน ผมขอเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ หรือที่เรียกว่า พี เอ็ม
ค่ะ ขอขอบคุณท่าน ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับศูนย์นวัตกรรมทางธุรกิจ สถาบันบัณฑิตพัฒนธรรมองค์กร ได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับการจัดการเชิง
นะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับเอ่อก็วันนี้มาแลกเปลี่ยนกันเรื่องของ พี เอ็ม เค สี่จุดศูนย์ เนาะนะครับเอ่อทราบข่าวก่อนหน้ามาว่าจังหวัดชัยนาทเองก็รายหมวดนะครับแต่ว่ามันก็เป็นคนละเกณฑ์นะกับที่เราจะคุยกันในวันนี้นะเอ่อเกณฑ์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่แตกต่างจากเกณฑ์รายหมวดที่ท่านได้รางวัลไปแล้วนะครับแล้วก็ ทุกส่วนราชการนะครับแล้วก็ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับก็ต้องมีการรายงานกับครมนะครับซึ่งก็จะเป็นรอบที่แตกต่างจากรอบการประกวดรางวัลตอนต้นปีนะครับก็ผมเชื่อจากที่ทีมได้แลกเปลี่ยนผมมาเนี่ยบอกว่าวันนี้ไม่ต้องมีเวิร์กช็อปอะไรรู้จักกับทางราชการตอนปี สองห้าสี่เก้า นะครับเริ่มเป็นที่ปรึกษากพรปี สองห้าสี่เก้า จนถึงปัจจุบันก็กี่ปีแล้วล่ะเป็นยุคแรกที่เรามีการนำเอา พี เอ็ม เค มาใช้นะครับซึ่งเกณฑ์แรกที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่แล้วมันก็ใช้มาทั่วโลกด้วยนะครับเจ้าเครื่องมือชิ้นนี้เวลาที่มันเข้าไปในประเทศไหนก็ตามนะครับมันอยู่ในฐานะของรางวัลคุณไม่มีที่พัฒนาต่อไม่รู้ไปทางไหนต่อ เหมือนชีวิตเราจบแล้วนะ แต่ปรากฏว่า ที คิว เอ เกิดขึ้นมาทำให้พวกหน่วยงานที่ qualify ไอ เอส โอ เบอร์ต่างๆเนี่ยเริ่มมีที่ไปต่อ เพราะ ที คิว เอ เนี่ยมัน beyond ไอ เอส โอ เก้าพันครับอีก คือมันเหนือ ไอ เอส โอ นะครับ ที คิว เอ ประกวดตั้งปี สองพันหนึ่ง ถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ปรากฏว่ามีหน่วยงานที่เรียกว่า ที คิว เอ จริงๆเนี่ยผมว่าไม่ถึงที่ฟิตกับความเป็นรัฐเลยจริงๆ เราก็เที่ยวเอาเครื่องมือการจัดการของภาคเอกชนมาใช้กับภาครัฐนะครับเอกชนเลย เพราะ ที คิว เอ เขาสมัครใจประกวดนะครับ ใครไม่ประกวดก็ไม่เป็นไรนะ ก็เลยคิดว่าช่วงแรกเนี่ยอยากให้ภาครัฐสมัครใจประกวดเหมือนกัน